応援行くよ。これが私の本気の応援。それー、初音ちゃんのスターライトショーだよ。君には一番の特等席で見せてあげちゃうね。
ออยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ด เอ้ย เราก็มาอยู่กันในเกม Princess Connect Re:Dive นะครับสำหรับวันนี้เกม Princess Connect Re:Dive ของเรานะครับ ก็มีอัปเดตกิจกรรมว่ายน้ำครั้งที่ สอง ของปีนะ เพราะว่าเกม Princess Connect เนี่ยทุกปีจะมีกิจกรรมว่ายน้ำสองรอบครับสำหรับตัวละครดำเนินเนื้อเรื่องในรอบนี้นะครับจะเป็นฮัตสึเนะจังกับมิซาโตะเซนเซนั่นเองครับซึ่งฮัตสึเนะจังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ผมถือว่าชอบมากๆนะตัวหนึ่งของ Princess Connect Re:Dive เลยสำหรับตัวละครสามดาวที่ลงตู้ในวันนี้นะครับเป็นฮัตสึเนะเวอร์ชันว่ายน้ำนั่นเองครับก็ไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเรารีบไปดูตู้กาชาวันนี้กันเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ฮัตสึเนะจังต้องบอกว่าน่ารักมากนะโอ้โหดูเป็นเหมือนเชียร์ลีดเดอร์ครับสำหรับชุดว่ายน้ำฮัตสึเนะเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นชุดว่ายน้ำของภาคแรกนะเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูหน่อยละกันว่าเป็นยังไงครับก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับซึ่งมันก็จะมีความใกล้เคียงกับชุดนี้อยู่ระดับหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็มาโมใหม่ให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดว่ายน้ำเวอร์ชันเก่าเนี่ยก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับมันเป็นเวอร์ชันใหม่เอี่ยมอ่องเลยแต่ไม่ว่าชุดไหนผมคิดว่าก็น่ารักหมดนะของฮัตสึเนะเนี่ยก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของฮัตสึเนะกันดีกว่าครับว่าเธอทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับ ยู บี ของฮัตสึเนะนะครับ Summer Cheering Star ฮัตสึเนะจะสามารถโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยเวทมนต์ความรุนแรงอย่างมากนะครับหลังจากนั้นนี่ครับตามที่ผมคิดเลยนะคือฮัตสึเนะเนี่ยจะเข้าสู่สถานะหลับครับและจะตื่นก็ต่อเมื่อตัวเองเนี่ยโดนโจมตีนะครับอันนี้ข้อเสียเลยพอเงื่อนไขนี้แหละครับผมคิดว่าฮัตสึเนะเนี่ยเลยต้องมาอยู่แถวกลางนะเพราะถ้าอยู่แถวหลังเนี่ยโอกาสโดนตีมันจะน้อยมากนะครับ skill ต่อมานะครับ skill แรกฮัตสึเนะจะสามารถโจมตีศัตรูกลุ่มด้านหน้านะครับด้วยความแรงเวทมนต์เล็กน้อยหลังจากนั้นจะสามารถเพิ่ม ที พี ของตัวเองเล็กน้อยครับแต่ว่า ที พี ที่เพิ่มให้กับตัวเองเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนศัตรูที่โดน skill นี้นะส่วน skill ที่สองนะครับ Cheerful Happiness ท่านี้ก็จะเป็นท่า buff ครับโดยฮัตสึเนะจะเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วก็จะสามารถ buff พลังโจมตีเวทมนต์พร้อมกับโอกาสติด critical ทางเวทมนต์นะครับสำหรับโอกาสติด critical ต้องบอกว่าถือว่าสูงนะเพราะว่าเพิ่มมาถึง ห้าสิบ หน่วยเลยครับส่วน passive นะครับเมื่อเริ่มต่อสู้ฮัตสึเนะจะสามารถเพิ่มพลังเวทมนต์ให้กับตัวเธอเองได้ครับก็หลังจากที่เราดูเซต skill นะถือว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครสาย support ที่สามารถสร้าง damage เป็นหมู่ได้นะซึ่ง ulti เนี่ยก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับก็สำหรับฮัตสึเนะเอาจริงๆคือผมอยากจะเปิดจนกว่าจะออกเลยนะเพราะว่าตัวละครนี้ผมค่อนข้างอวยมากนะแต่หลังจากดู skill นะครับก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูอีกทีว่า buff ของเธอเนี่ยมันอยู่นานเท่าไหร่นะครับก็ก่อนที่จะไปเปิดนะเดี๋ยวผมขอดู rate อัตราออกหน่อยแล้วกันครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งฮัตสึเนะเนี่ยจะอยู่ที่ เท่าไหร่วะ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอเปิดให้ตัวละครสามดาวเนี่ยออกอย่างต่ำสี่ตัวนะถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวขอดูอีกทีว่าเพชรที่ผมเสียไปเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วจะเปิดต่อหรือว่าจะหยุดเนี่ยเดี๋ยวผมขอคิดอีกทีนะครับโอเคครับผมก็ไม่รอแล้วเปิดเลยดีกว่าซึ่งผมก็จะเปิดไล่ตามเดิมนะผมจะเปิดเพชรราคาพิเศษแล้วก็ไล่ไปตั๋วฟรีครับจนกว่าจะออกสีทองหนึ่งใบหลังจากออกแล้วเนี่ยผมก็จะมาเปิดแบบ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรต่อเลยนะครับพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ สาม สอง หนึ่ง go สำหรับเกม Princess Connect ต้องบอกว่า
素敵な仲間が増えますよ。
คลิปกาชาของผมก็ห่างหายไปนานนะเพราะส่วนมากเนี่ยมันจะรีรันตัวเก่านะครับ โอเคยูคาริซัง ก็มาต่อครับตั๋วฟรีนะ
素敵な仲間が増えますよ。
เอาจริงเกม Princess Connect เนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงหลังผมดวงเกลือมากนะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม โอเคเลซังครับ กดต่ออีกใบเลยครับมาตั๋วฟรีเรามีอีกเยอะ ขอสีทองหนึ่งใบนะ
素敵な仲間が増えますよ。
สีทองหนึ่งใบแล้วหยุด อือหือยังไม่มาอีกว่ะ อุ้ยคุรุมิ น้องคุรุมิจังมาอย่างนี้ต้องได้ละสีทอง
素敵な仲間が増えますよ。
มาหน่อยมาหน่อยสีทองสีทอง โอเค โอเคครับเคลียร์เงื่อนไขแรกแล้วนะมาฮิรุซังนะครับ เราก็มาเปิดทีละสิบครั้งกันต่อเลยสาม สอง หนึ่ง go อันนี้เนี่ยผมก็ปิดดาวน์โหลดไว้อยู่นะเพราะฉะนั้น
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่ต้องห่วงนะครับเวลาได้ตัวใหม่เนี่ยเราจะไม่รู้ก่อน สีรุ้งมาไหม โอเคเรียบร้อยครับ ครั้งแรกก็ได้รับความเค็มเลยนะ mimi นะครับ โยริ คาโอริ เลซัง คุรุมิจัง ฮิโยริเฮ้ยโหคุรุมิมาเยอะว่ะโอ้มิสโตะเซนเซด้วย สำหรับอีเวนต์รอบนี้ต้องบอกว่ามิสโตะเซนเซเนี่ยเป็นตัวละครแจกนะก็อย่าลืมไปเคลียร์อีเวนต์กันด้วยนะครับมาต่อแบบสิบ roll ครั้งที่สอง สาม สอง หนึ่งไปครับ
素敵な仲間が増えますよ。
ต้องบอกว่าอย่ากิบอย่ากิบสนิท อย่ากิบสนิทมาทีโอเคเรียบร้อยซูมุกิซูมุเดี๋ยว <laughs> double ซูมุกิโยริ ฮิโยริ เดี๋ยวโยริ โอเคคุรุมิ รีมะ โอมิโซกิ อาโออิจังแล้วก็มิยาโกะ โอเคอันนี้มันเป็นแค่ออเดอร์ครับ มาต่อกันครั้งที่สามครับสาม สอง หนึ่ง go เฮ้ยมันมันต้องออกสีลุงแล้วหรือเปล่าวะ
素敵な仲間が増えますよ。
มันควรจะออกสีลุงให้ผมอย่างน้อยหนึ่งใบเลยนะเอาจริงๆสีลุงมาที โอเค โอเคเอาไงดีกดต่อหรือว่าควรไป reset ดวงดีกดต่ออีกสักหน่อยแล้วกันครับมาต่อเลยฮึบ เมื่อกี้เหมือนมีดาวน์โหลดขึ้นมานิดนึงนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ได้ไหมได้ไหม สีลุงไอ้มาแล้วโอเคใบที่สี่ครับใบที่สี่ ขอเถอะอย่าหลุดเลทเลย มันประมาณหนึ่งในสามหนึ่งในสี่นะเกมเนี้ย ทามากิ อาโออิมา โอเคอันนาครับ โอ้โหอันนี้กดจบเลยแล้วกันตอนนี้สามดาวเราได้ตัวแรกแล้วนะ ก็หลุดเลทไปที่เรียบร้อยครับต่อเลยครับมา
素敵な仲間が増えますよ。
ฟูเอมัสโย ขออีกใบ โอเค โอเค ต่อไปก็จะเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งมา ต้องมาแล้วล่ะ
素敵な仲間が増えますよ。
ฮัตสึเนะจังได้โปรด สีลุงโอเค โอเคคูก้าสองรอบติดแล้วว่ะ คูก้านี่ผมก็ชอบนะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะมาโซคิสนะครับชอบโดนกระทำนะ
素敵な仲間が増えますよ。
ฟูเอมัสโย สีลุง โอเค โอ้ย เริ่มนะครับตอนนี้เริ่มหัวอุ่นๆแล้วนะนะครับเกมนี้ โอเค ต่อไปก็ครั้งที่แปดครับมาทีเถอะฮึบ ไม่มีถือใบลุงมาให้ชื่นใจเลยอะ
素敵な仲間が増えますよ。
คือถ้าเราเปิดสิบทีเนี่ยเราควรจะได้อย่างต่ำ สักสามตัวนะผมคิดว่าโอ้โหอันนี้สีทองใบเดียวอันนี้หนักครับหนักโคตรๆคือไม่ได้สนว่าเก่งไม่เก่งนะฮัตสึเนะเนี่ย ที่อยากได้คืออวยล้วนๆครับ ตัวไหนที่อวยมันมักจะมายากนะ ต่อไปก็ครั้งที่เก้าครับมา หมื่นเพชรไปแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
ฟุยมาซิโย โอเคลุงโอเคหนึ่งใบครับใบที่สามนะ เดี๋ยวผม ทำใจหน่อยกันนานากะ มิโซกิโอเค ได้โปรดฮัตสึเนะ ถ้าเกิดมานะ ผมจะขอบคุณมากเลย <laughs> โอเคมาสามสองหนึ่งฮัตสึเนะขอบคุณมาก โอเค โอ้โหคือแล้วเราได้แต่สายเวทนะครับดู ilya นะไม่ใช่อีกแล้วอ่ะคือมีเพื่อนผมที่เล่นด้วยกันมานะครับตอนนี้มีสองคนนะคนหนึงเนี่ยโดนไปสามร้อยโลครับส่วนอีกคนนึงรู้สึกว่าจะโดนไปเจ็ดสิบกว่าโลนะตอนนี้ผมก็เก้าสิบสี่โลแล้วครับ มาต่อกันเลยครับต่อไปก็จะเป็นร้อยสี่ครับสาม สอง หนึ่งมา เอ้ยสีลุงโอเค โอ้โหอันนี้แหละที่รออยู่
おめでとうございます。
คือเวลาถือใบรุ้งมาเนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษหรือเปล่า โอเคสามห้าหกเจ็ดใบที่เจ็ด มาฮิรุ เฮ้ยมันเริ่มมานะซูซูเมะ มิยาโกะ ฮิโยริ คุรุมิ มิซุกิต่อไปครับ คือเอาจริงคือมันเริ่มมาเนี่ยแต่มันมาไปเลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเปิดต่อครับสามสองหนึ่งมา โอเค ลีโน่นะครับอืมถ้ามามาเป็นแบบ อะไรอะอลิสเหรออลิสผมยังไม่มีวังลีโน่อะ ตอนนี้เราก็ได้มาสามตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวที่สี่เนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะแล้วเดี๋ยวดูว่าผมจะเปิดต่อหรือเปล่านะครับสามสองหนึ่งมา
素敵な仲間が増えますよ。
มาทีเหอะไม่อยากให้คลิปยาว ไม่อยากให้คลิปยาวโอเค โอ้ยยาวไปครับบอกเลยยาวไป เพิ่งมาสองตัวติดนะ ตัวต่อไปนี่น่าจะต้องใช้เวลาครับ ซูซูเมะ ยูคาริคุรุมิ ชิโนบุโอเค ต่อกันไหมครับไม่ต้องพักแล้วมา วิ่งไปไม่ต้องหยุดนะ
素敵な仲間が増えますよ。
อีเวน โอเค มาทีเถอะได้โปรด คือรอบก่อนที่ผมโดนไปสามร้อยโลนี่ก็ หนักนะครับเพชรที่ดองไว้นี่ ทีเดียวแบบหายไปครึ่งอะและอันนี้มันจะมาอีกทีถ้ามัน ถ้ารอบนี้มันสามร้อยโลอีกทีนี่บอกเลยว่าโคตรเจ็บครับ มา ครั้งที่สิบสามนี่แหละเลขสวย
素敵な仲間が増えますよ。
มาทีได้โปรด ได้โปรดโอเค ชิโนบุ เล อายุมิ เล ฮิโยริ พายุมาได้คงพามาแล้วครับมีฟูยุนะปิดท้าย มาต่อครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่โลอือ
素敵な仲間が増えますよ。
มาทีเถอะได้โปรด โอเคทองสี่ เกมนี้ไม่ช่วยอะไรนะคือไอหินเทพธิดาอันนี้ของผมเนี่ยมีจะหมื่นเพชรอยู่แล้วครับ คือแบบมีเยอะมากๆนะ ไม่อยากได้เพิ่มครับอยากได้ตัวนะ ยูกิฮิโยริ ไปเร็วๆเลยมาฮิรุมิซาโตะโอ้โหมิซาโตะนี่มาโคตรบ่อยนะ ถ้าถ้ามิซาโตะลงตู้ผมว่าผมได้ไปแล้วนะอันนี้เอาจริงๆหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับมาครึ่งทาง ต่อไปก็ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โลครับ จะเหลือ สามหมื่น เพชรแล้วมา ขอร้องมาที่สีลุงคือเกมนี้
素敵な仲間が増えますよ。
มันไม่ต้องถือใบลุงมันก็มีโอกาสได้นะมาทีได้โปรด สักใบเถอะโอเค อ่า skip เลยกันอันนี้ร้อนแล้วครับ ไม่ออกให้มันรู้ไปมา
素敵な仲間が増えますよ。
มาไหมมาไหมขอหนึ่งใบเถอะเอ้ยโอเคโอเคสองใบ มันต้องได้แล้วบอกเลยต้องมาแล้วไม่มาผมไม่เปิดแล้วนะไม่มานี่ไม่เปิดแล้วซูซูเมะซูซูนะนะ ยูคาริฮิโยริมาเลยครับมา คุโรเอะมาเฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว โอเค เดี๋ยว เจ็ดบาปเด้ง
私の応援でみんなを元気にするのだ。
ยัตตาโอเค อาซุเนะจัง เรียบร้อยครับฮาซุเนะเกตโตต้องบอกว่าโคตรดีใจนะเมื่อกี้มันมีกรอบเด้งนะดีใจเพลินนะเมื่อกี้ก็สรุปนะครับผมโดนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โลถือว่ารับได้อยู่นะแถมอยู่ในเป้าหมายแรกที่ผมตั้งไว้นะจะลองมาคิดดูตอนที่ได้สามดาวตัวที่สี่ครับซึ่งอันนี้เนี่ยตัวที่สี่กับตัวที่ห้ามันมาติดกันเลยนะโอเคก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนหน้าเมนเพจของผมก่อนนะมา
君が頑張り続ける限り、私もずっと応援してるよ。いつでもそばにいるからね。
โอเคเรียบร้อยครับก็หลังจากที่เราได้ตัวใหม่มานะเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูตอนเปิดตัวจริงๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเอฟเฟกต์ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าได้มาแล้วครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ไปดูพร้อมๆกันนะมา โอ้โห
私の応援でみんなを元気にするのだ。
อือหือเอาจริงแค่เห็นรอยยิ้มก็รู้สึกว่าแบบได้รับพลังแล้วนะ <laughs> สำหรับฮัสเนะจังหลังจากที่ได้มานะผมบอกเลยว่ายังไม่ได้ลองใช้นะครับเก่งไม่เก่งไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกคุ้มค่ากับเพชรที่เสียไปแล้วนะสำหรับใครที่จะเปิดตู้นี้นะครับหรือว่าใครที่อวยฮัสเนะแบบผมเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะอย่าให้มันหลุด rate แบบผมเยอะนะครับคืออยากให้เพื่อนๆเปิดได้กันตั้งแต่ตัวแรกๆนะถึงแม้ทางเกมมันจะแจกเพชรเยอะก็จริงนะครับแต่เกม Princess Connect เนี่ยโอกาสหลุด rate มันก็ถือว่าเป็นเกมที่สูงมากนะเพราะผมเนี่ยหลุดประจำครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ